เลขทะเบียนสวยลบไปป้ายทะเบียนแบบเป็นชื่อคนมาแล้ว คุณผู้ชมครับ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครั้งใหญ่ในวงการป้ายทะเบียนรถยนต์นะครับในประเทศไทยนะครับล่าสุดนะครับเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ คณะรัฐมนตรีได้ทำการอนุมัติหลักการแก้กฎกระทรวงให้แผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคนนะครับสามารถใช้ข้อความเป็นตัวอักษรได้มากกว่าสองตัวเป็นตัวอักษรผสมสระหรือว่าใส่วรรณยุกต์เท่ากับว่าสามารถ ทำป้ายทะเบียนเป็นชื่อคนได้เลยแล้วก็มีตัวเลขแถมให้ด้วยหนึ่งตัวโอ้โหสุดยอดครับนะฮะแนวคิดนี้จริงๆไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่นะครับต้องบอกว่าในต่างประเทศเนี่ยนะฮะป้ายทะเบียน license plate เนี่ยนะครับเป็นชื่อคนเป็นคำนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาตั้งกันเป็นอิสระนะครับมีประเทศไทยนี่แหละที่สมัยก่อนก็เป็นตัวเลขสี่ตัวใช่ไหมครับแล้วก็มีตัวอักษรกำกับหนึ่งตัวแล้วก็บอกจังหวัดใช่ไหมฮะกรุงเทพนครอ่ากเท่าไหร่ พอ หลักสี่หลักเต็มใช่ไหมฮะเราทำยังไงต่อเราก็เพิ่มตัวอักษรเป็นสองตัวแทน สองตัวเต็ม <laughs> เราก็เพิ่มใส่ตัวเลขไปข้างหน้านะฮะข้างเลขไปข้างหน้าหนึ่งตัวตอนนี้หนึ่งตัวเลขสองตัวอักษรสี่ตัวเลขโอ้โห มอไซค์ก็เหมือนกันมอไซค์จากเมื่อก่อนสามตัวตอนนี้สี่ตัวมีเลขหน้ามีตัวอักษรโอเละเทะไปหมดนะครับแผ่นป้ายมอเตอร์ไซค์นี่จะใหญ่กว่าแผ่นจะเท่าแผ่นป้ายรถยนต์อยู่แล้วทีนี้เขาก็คงเล็งเห็นครับนะฮะคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาคงเล็งเห็นว่า ถ้าเราเปลี่ยนป้ายแต่ว่าเขาจะเรียกป้ายแบบนี้ว่าเป็นป้ายทะเบียนรถแบบพิเศษนะ คือมันต้องมีเงื่อนไขพิเศษนิดนึงอ่ะ ไม่งั้นมันก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของคนทั่วไปอยู่ดีนะครับ เขาเลยบอกว่างั้นเราทำเป็นชื่อเลยดีกว่านะครับอย่างที่บอกก็คือกฎเกณฑ์ก็คือคุณสามารถมีตัวอักษรได้มากกว่าสองตัวก็กี่ตัวก็ได้ไม่รู้ถ้าถ้ามันแบบ สมมุติว่า ดาราคนหนึ่งอ่ะที่ชื่อคักคักกิ่งคิกคิกสลนังอ่ะเขาอยากได้ชื่อเขาเป็นป้ายทะเบียนรถอ่ะ อันนี้มันจะพอไหม โอ้โหหรือหรืออย่างพี่ดังพันกรชื่อจริงชื่ออะไรนะนั่นน่ะแล้วถ้าเกิดอยากจะใส่อย่างนั้นนะมันต้องมีข้อกำหนดสิอันนี้ผมอ่านในข่าวเนี่ยเขายังไม่ได้กำหนดว่าไม่เกินกี่ตัว แต่มากกว่าสองตัวได้แล้วมี พยัญชนะหรือวรรณยุกต์ได้ใช่ไหมมีสระหรือมีวรรณยุกต์ได้นะครับผมก็ไม่แม่นเรื่องภาษาไทยโอเคเสร็จแล้วมีตัวเลขได้หนึ่งตัวนะครับอ่ะยกตัวอย่างสมมุติว่าเราก็อยากจะมีสมมติคนชื่อตุ๊กตานะฮะ ก็ป้ายทะเบียนก็จะเป็น ตุ๊กตาเจ็ด กรุงเทพมหานครโอ้โหเท่มาก <laughs> นะมันจะเป็นป้ายทะเบียนที่เท่มากๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยกำลังแก้กฎกระทรวงอยู่นะครับพอแก้กฎกระทรวงเสร็จเรียบร้อยถึงจะออกเป็นกฎให้กับกรมการขนส่งแล้วไปแก้ไขเรื่องกฎทะเบียนได้ป้ายทะเบียนแบบพิเศษนี้จะต้องเสียค่าใช้จ่ายหนึ่งล้านบาทครับ นะฮะแล้วคุณก็สามารถตั้งชื่อเป็นนี้ได้ทีนี้ผมมาสงสัยว่าถ้าเราให้คนตั้งชื่อเองได้ตามใจ มันต้องมีกฎกติกาครอบครอบไว้สักนิดหนึ่งไหมเช่นถ้าผมไม่ได้ชื่อตุ๊กตาผมมีสิทธิ์ตั้งชื่อป้ายทะเบียนผมเป็นตุ๊กตาได้ไหมไม่ได้นะมันไม่ควรนะมันต้องมีความสัมพันธ์เหมือนเหมือนยังจดบริษัทอะ เหมือนเหมือนยังจดโดเมนที่เป็น ดอท ซี โอ ดอท ที เอช อันนั้นน่ะถ้าชื่อบริษัทคุณไม่ได้ชื่อนี้คุณจดเป็นชื่อนั้นไม่ได้นะคุณจด ซี โอ ดอท ที เอช แบบนั้นไม่ได้ นะเออหรือว่าผมชื่อผมไม่ได้ชื่อจุฑาทิพย์ผมจะไปจดจุฑาทิพย์ห้าอย่างเงี้ยได้ไหมไม่ได้นะมันต้องมีกฎกติกาแล้วก็ถ้ามีตัวเลขห้อยท้ายได้แค่ตัวเดียวเกิดคนชื่อจุฑาทิพย์มีมากกว่าสิบคน ทำยังไงครับ ก็ต้องเบิ้ลเป็นสองวะผมว่าตัวเลขไม่น่าจำกัดตัวเลขเนี่ยวางไว้สี่ตัวเลยจะได้ใช้ได้ยาวๆนะฮะแล้วก็ตัวอักษรก็จะกี่ตัวก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็มีวิธีการควบคุมสักนิดหนึ่งนะไม่งั้นนะหนึ่งล้านบาทนี่อย่าคิดว่าไม่ค่อยมีคนทำนะโอ้โหคุณผู้ชมรู้ไหมฮะพวกป้ายทะเบียนเลขสี่ตัวเลขสวยๆเนี่ยเขาซื้อกันเนี่ยเคยมีแบบซื้อมาแล้วยี่สิบสามล้านยี่สิบหกล้านเขาก็ซื้อกันมาแล้วนะครับเอาไปใส่ วีออส ด้วย <laughs> นั่นน่ะน่ากลัวมาก ซื้อป้ายทะเบียนยี่สิบหกล้านเอาไปใส่ วีออส เพราะว่ามันอยู่ได้เก้าสิบวันไงมันต้องเอาไปใส่ในรถนะเอาไปเอาไปห้อยไว้เฉยๆไม่ได้นะครับเขาก็ไปใส่ไปฝากไว้ในรถก่อนต้องมีกฎกติกาว่าชื่อไหนใครควรจะได้แล้วก็ต้องมีจำนวนมากเพียงพอสำหรับคนที่ต้องการนะฮะไม่งั้นวุ่นวายแน่นอนนะครับแล้วจากนี้ไปผมว่าเลขสวยที่เคยเป็นเลขแพงๆจะราคาตกทันทีนะฮะพ่อค้าแม่ขายที่ขายเลขทะเบียนอยู่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีละต้องโละของเก่าทิ้งแล้วก็ไปจดเออคือเขาสามารถสต็อกได้ไหมล่ะเขาไปจด อย่างคนชื่อสมชายอ่ะอ่ะคุณรู้ว่าประเทศไทยอ่ะมีคนชื่อสมชายแซ่ตั้ง เจ็ดหมื่น คนอ่ะคนชื่อสมชายแซ่ตั้งเนี่ยก็ไปจดไว้เลยไปจดชื่อสมชายหนึ่งถึงเก้า หนึ่งถึงเก้าสิบเก้าอะไรถ้าเลขสองตัวได้จดไว้เลยยังไงก็ขายได้อ่ะขายคนชื่อสมชายได้นะฮะต้องมีคนชื่อสมชายที่มีตังค์หนึ่งล้านบาทมาซื้อแน่นอนนะฮะเออก็น่าคิดนะครับว่า เดี๋ยวพอกฎกติกานี้ใหม่ออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับแล้วก็เวลามีเหตุมีอะไรบนท้องถนนเราไม่รู้เราจะจำง่ายขึ้นกว่าเดิมไหมนะฮะกับป้ายทะเบียนที่เป็นชื่อกับป้ายทะเบียนที่เป็นเลขแบบเดิมนะครับก็ต้องว่ากันไปครับเพราะเรายังไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนั้นนะครับอ่ะเชิญคอมเมนต์ด้านล่างตามสะดวกครับบางคนถามว่าข่าวนี้มันเกี่ยวกับ ไอ ที ยังไงเกี่ยวนิดหนึ่งครับนะฮะ ก็คือทุกวันนี้ตามตึกจอดรถนะครับเขาจะมีระบบที่เป็นระบบสแกนป้ายทะเบียนเพื่อที่จะเปิดไม้กั้นให้รถนั้นสามารถเข้าไปจอดได้นะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงป้ายทะเบียนเป็นชื่อคนนะครับไอ้พวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับที่ชื่อว่า License Plate Recognition นะครับหรือ แอล พี อาร์ พวกนี้ก็ต้องกลับไปอัปเกรดกันหมดเลยเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยมันถูกสอนให้อ่านป้ายทะเบียนสแกนป้ายทะเบียนแล้วก็อ่านว่าตัวหนังสือสองตัวคืออะไรเลขสี่ตัวคืออะไรพอมีตัวหนังสือมากกว่าสองตัวแล้วมี สระมีวรรณยุกต์ด้วย คราวนี้ไอ้เครื่องพวกนี้งงแน่นอนครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็เดือดร้อนวงการไอทีนิดหนึ่งคือต้องไปอัปเกรดซอฟต์แวร์กันเป็นเรื่องเป็นราวเลยล่ะนะฮะก็นี่แหละครับสำหรับคนที่บอกว่าแล้วข่าวนี้มันไอทียังไง จริงๆมันทุกเรื่องแหละ
ล้ำหน้าโชว์